ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังซึ่งกำลังรับฟัง การบรรยายธรรมทาง โซเชียลแห่งนี้ บรรยาย โดยอาตมาภาพพระครูอุดรปัญญาคุณ จากศูนย์ปฏิบัติธรรมพุทธสถานอุทยานธรรมรุกขชาติ วันนี้ขอยกเอามงคล ข้อสุภาสิตา วาจามาบรรยาย ซึ่งเป็น ข้อหนึ่งในมงคลสามสิบแปดประการ สุภาสิตาวาจา วาจาเป็นสุภาษิตนี้เป็นมงคล อันสูงสุด วาจาสุภาษิต ต้องประกอบไปด้วย องค์ห้า คือ กล่าวตามกาลหนึ่ง กล่าวแต่คำสัตย์หนึ่ง กล่าววาจาอันอ่อนหวานหนึ่ง กล่าววาจาประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง กล่าวด้วย เมตตาจิตหนึ่ง วาจาประกอบไปด้วยองค์ห้านี้เรียกว่าวาจาเป็นสุภาษิต วาจาเป็นสุภาษิต นี้เป็นมงคล อันสูงสุด หนึ่งกาเลนะภาสิตา กล่าวคำที่ พูดถูกกาลเทศะ กาลเทศะก็คือ การนี้ เราควรจะ พูดอย่างนี้ สัจจาภาสิตา กล่าวคำที่เป็นความจริง ในเวลาที่เรามีเรื่อง สำคัญที่จะต้องพูด ก็กล่าวคำที่เป็นความจริง สรรหาภาสิตา กล่าวคำที่สุภาพ การใช้ภาษาที่สุภาพ นิ่มนวลอ่อนโยน อัฏฐสันหิตาภาสิตา กล่าวคำที่มีประโยชน์ ถ้าไร้สาระไร้ประโยชน์ ก็ไม่ ถือว่าเป็น วาจาที่เป็นมงคล เมตกิจเตนะภาสิตา คำที่พูด ด้วยเมตตานี้ คือ ทำให้ผู้ฟัง มีความสบายใจอบอุ่นใจ มีความรู้สึกว่าเป็นที่พึ่ง เวลาพูดคำพูดประโยคเดียวนั่นแหละประกอบไปด้วยองค์ห้า พร้อมอยู่ในตัวเอง จึงเรียกว่าวาจาสุภาษิต ถ้าขาดองค์ใดองค์หนึ่ง ไม่ใช่วาจาสุภาษิต วาจาเป็นสุภาษิตเป็นวาจาไม่มีโทษ อันวิญญูชนติเตียนไม่ได้ อีกประการหนึ่ง วาจาสุภาษิตนั้นคือการเว้นจากวจี ทุจริต กล่าวแต่วจีสุจริต สี่อย่าง คือ ไม่ กล่าวส่อเสียด กล่าวคำเป็น สุภาษิต การไม่กล่าวเพ้อเจ้อ กล่าวแต่คำเป็นธรรม วาจาไม่หยาบคายกล่าว คำเป็นที่รัก การไม่กล่าวมุสา กล่าวแต่คำจริงคำสัตย์ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงติเตียนพวกภิกษุ สัพพัคคี ว่าภิกษุ สัพพัคคีนี้ กล่าวแต่คำหยาบคาย และพระองค์ตรัสว่าการกล่าววาจาหยาบคายทำความพินาศ มาให้ ไม่เป็นที่พอใจ แม้ แต่สัตว์เดรัจฉาน ในกาลก่อนสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่ง ทำเจ้าของที่รักที่ร้องเรียก ด้วยวาจาหยาบคายให้เสียทรัพย์ มากมาย แล้วทรงนำอดีตนิทาน มา เล่า เป็นอุทาหรณ์ ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เกิดในกำเนิดโค ในกรุงตกศิลาชื่อว่าโคนันทิวิสาร โคนันทิวิสาร สงสารพราหมณ์ผู้เป็นเจ้าของ จึงกล่าวกับเจ้าของว่า ท่านจงไปบอก กับ โควินทเศรษฐีว่าโคของข้าพเจ้าสามารถ ลากเกวียนหนึ่งร้อยเล่ม ซึ่งผูกติดกัน ไปได้ และจงทำการพนันด้วยทรัพย์ ฝ่าย พราหมณ์ก็ได้จัดการตามที่โคบอก ตกลงกันกับโควินทเศรษฐี ด้วยการเดิมพันหนึ่งพันกหาปณะ แล้วเอาเกวียนผูก ติดกันร้อยเล่มบรรทุกทรายกรวดและก้อนหินด้วย พอได้เวลา ที่กำหนด หมายกันเอาไว้ เจ้าของโคก็เอาโคเทียมแอกแห่งเกวียน แล้วก็พูดกับโคนันทิวิสาร พร้อมทั้ง เงื้อประดัดประตักขึ้น ร้องตวาดว่าเจ้าโคโกง จงไปเจ้าโคโกงจงเข็นไป โคนันทิวิสารได้ยินเสียงที่ไม่น่าพอใจ จึงได้นิ่งอยู่ ที่นั่น ไม่ยอมเดินออกไป พราหมณ์เจ้าของโค แพ้ และเสียทรัพย์พันกะหนึ่ง หรือพันกหาปณะ กลับมายังเรือนนอนเศร้าโศกเสียใจ โคนันทิวิสาร เห็นพราหมณ์เจ้าของนั้นเศร้าโศกเสียใจจึงพูดว่า ไปเถิดพราหมณ์ไปตกลงกันใหม่ ทำการพนันกันใหม่ แล้วก็พนันด้วยทรัพย์สองพันกหาปณะ กับโควินทเศรษฐี แต่อย่าร้องเรียกข้าพเจ้าว่าโคโกง อีกต่อไป พอได้เวลากำหนดพราหมณ์เจ้าของจึงกล่าวว่า พ่อ ผู้เจริญจงไปพ่อผู้เจริญจงเข็นไป โคนันทิวิสารได้ฟังเสียงที่น่าพอใจ จึงลากเกวียนหนึ่งร้อยเล่มที่ผูกติดกันไปได้ด้วยกำลังแรงตัวเดียว จนถึงจุดหมายปลายทางที่กำหนดเอาไว้ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำอดีตนิทานมาอย่างนี้แล้วจึงตรัสต่อไปว่า ขึ้นชื่อว่าคำหยาบคายไม่เป็นที่พอใจของใครๆเลย จึงได้ตรัสเป็นคาถา ในนันทิ วิสารชาดกว่า บุคคลพึงกล่าววาจาเป็นที่เจริญใจเท่านั้น ไม่พึงกล่าววาจาที่ไม่เป็นที่เจริญใจ เมื่อพราหมณ์กล่าววาจาเป็นที่เจริญใจโคนันทิวิสาร จึงเข็นภาระที่หนักไปได้ ทั้งทำพราหมณ์ ผู้เป็นเจ้าของนั้นให้ได้ทรัพย์อีก และ ด้วยการนั้นโคนันทิวิสาร ได้มีใจเบิกบานแล้ว และก็ยังมีเรื่อง บุตรเศรษฐี ที่จะยกมา เป็นอุทาหรณ์เกี่ยวกับการใช้ภาษา ที่ เป็น สุภาษิตและภาษาที่ไม่ใช่สุภาษิตมีผลแตกต่างกัน ธรรมดาบุคคลมีปกติกล่าวคำน่ารัก มักได้ลาภเหลือเฟือ กว่าคนอื่น ในข้อนั้นมีเรื่อง นี้เป็นอุทาหรณ์ ในอดีตกาลมีบุตรเศรษฐีสี่คนในกรุงพาราณสี พากันออกจากพระนครนั่งอยู่ที่แห่งหนึ่ง เห็นพราหมณ์เนื้อคนหนึ่ง ได้เนื้อเป็นอันมาก บรรทุกเต็มยาน พาหนะมายังพระนคร เพื่อจะ ขายนั่นเอง จึงพากันขอชิ้นเนื้อนั้น ในจำนวน บุตรเศรษฐีสี่คน คนที่หนึ่งพูดขึ้นว่า เฮ้ยพราน จงให้ชิ้นเนื้อแก่ข้าบ้าง พรานตอบว่าธรรมดาคนผู้จะขออะไรอะไร กะคนอื่น ควรพูดด้วยคำที่น่ารัก วาจาของท่านช่างหยาบ คายเสียจริง ก็วาจาเป็นเช่นกับผังผืด เพราะเป็นวาจาหยาบ ดังนั้นเราจะให้ผังผืด เช่นกับวาจาของท่านแล้วจึงได้ให้ผังผืดไป บุตรเศรษฐีคนที่สองพูดว่าพี่ชาย ให้ชิ้นเนื้อแก่ฉันบ้าง พรานตอบว่า คำพูดที่ว่าพี่ชายพี่หญิง จัดเป็นอวัยวะ เพราะคำนั้นเป็นเช่นกับอวัยวะของมนุษย์ทั้งหลาย เราจะให้เนื้ออันสมควรแก่วาจานั้น จึงได้ให้เนื้อที่เป็นอวัยวะ แก่เขาไป บุตรเศรษฐีคนที่สาม พูดขึ้นว่า พ่อโปรดให้ชิ้นเนื้อแก่ฉันบ้าง พราหมณ์ พรานตอบว่า คำว่าพ่อ ย่อมทำหัวใจของบิดาให้หวั่นไหว วาจาของท่านเป็นกับ หัวใจหรือเช่นกับหัวใจ เราจะให้เนื้อหัวใจแก่ท่าน ส่วนบุตรคนที่สี่ ของเศรษฐีพูดขึ้นว่าสหาย ท่านจงให้ชิ้นเนื้อแก่ ข้าพเจ้าบ้าง พรานตอบว่า สหายของบุคคลใดไม่มีในบ้าน บ้านของบุคคลนั้นเป็นเหมือนป่าอันไม่มีมนุษย์นั้น เอง วาจาของท่านเป็นเช่นกับสมบัติของ ตนทั้งหมด เราจะให้เนื้อซึ่งเป็นของเรานี้พร้อมทั้งยาน้อยทั้งหมดแก่ท่าน แล้วได้ขับยานน้อยไปเรือนของบุตรเศรษฐี แล้วก็ได้ให้ ทั้งเนื้อทั้งยาน นั้นแล้ว คำพูดที่เป็นวาจาสุภาษิตมีลักษณะสามอย่าง หนึ่งเป็นคำจริง สองเป็นคำสุภาพ สามเป็นคำมีประโยชน์ นี่คือ คำพูดที่เป็นสุภาษิต เป็นคำพูดจริงเป็นคำพูดสุภาพเป็นคำพูดมีประโยชน์ คำพูดทั้งสามนี้ประกอบขึ้นจากใจทั้งนั้น การพูดวาจาสุภาษิตจึงเป็นมงคลอันสูงสุด มงคลที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นคือพาหุสัจจะ ความเป็นผู้ได้ศึกษามากได้ฟังมาก อันนั้นก็เป็นมงคล สิปัญจะคือศิลปะ ไม่ว่าจะพูดก็มีพูดมีศิลปะ การทำอะไรก็ตามทำมีศิลปะนั้นก็เป็นมงคล วินโยจะคือเป็นคนมีวินัย มีกฎมีระเบียบ อันนั้นก็เป็นมงคล วาจาเป็นสุภาษิต ที่ประกอบไปด้วย เป็นคำจริงเป็นคำสุภาพเป็นคำมีประโยชน์อันนี้ก็เป็นมงคล ถ้าเรา ต้องการ มีมงคลอันสูงสุด ก็ให้ ปฏิบัติ อย่างที่ได้บรรยายมานั้นชีวิตก็จะเป็นมงคล ขอบรรยาย ธรรมวันนี้ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร
พี่น้องเอ้ยขอผลบุญกุศลร่วมสร้างพระนอนโลกดอนเทือนี้ขอให้มีความสุขความเจริญเงินไหลน่องทองไหลมาเต็มบ้านการงานรุ่งเรืองก้าวหน้าการค้าขายรุ่งเรืองก้าวไกลปลอดภัยในทุกเส้นทางทั้งครอบครัวอยู่ดีมีแห่งตลอดปีตลอดไปได้ เด้อพี่น้องเอ๋ย